ผมจะมาซื้อ sex toy
นี่พนักงานเราครับ
โอ้นี่พนักงานเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
อันนี้ขายอาหารพี่
ฮะเดี๋ยวนะฮะ อันนี้อะไรนะ welcome drink เหรอ
Welcome drink ครับพี่ เปิดลิ้นด้วยแบบพวกปลาไทยก่อนไหมเปิดลิ้นหน่อยหน่อยหน่อย ตกใจทำไมพี่เสก
นี่ร้านอาหารใช่ไหมเนี่ย
ร้านอาหารครับร้านอาหารครับ
มีถอดบนถอดล่างไหม
ตูดไก่ร้านเราอร่อยนะพี่
เหรอ
พี่กินตูดปะ หรืออัดอย่างเดียวหรืออัดอย่างเดียว
เนี่ยอันนี้เหมือนอะไรฮะ
หอยค่ะ
อ๋อ
เหมือนกันค่ะ
เหรอเราอะ
ไม่ใช่โหคุณ
เห็นไหม
เออ
กูว่าร้านนี้แม่งแฝง สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาซื้อ sex toy ที่ <laughs> ตรงแถวลาดพร้าว 71 คือร้านนี้นี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนี่ยอุปกรณ์อะไรเนี่ยแบบโอ้โหอันนี้เขาขายใช่ไหมขายเปล่านี่ 3,000 เยน 8,000 เยนนี่มีคู่มือด้วยมีกุญแจมือแล้วเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมีทีเด็ดด้วยเข้ามาดูเลยแล้วกัน เข้ามาดูเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีไหมฮะ
มีอะไรครับพี่
ไอ้ แหมน้องเขาอยู่เยอะด้วยไอ้ตุ๊กตาครับตุ๊กตา
เอ้ย
โอ้โหไอ้เลือกได้ไหมน่ะข้างหลังน่ะ
อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กตา
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ตุ๊กตาครับอันนี้พนักงานเราครับ
โอ้นี่พนักงานเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
อันนี้ขายอาหารพี่
ฮะ
ขายอาหารครับ
อ้าวกูมาผิดร้านเหรอเฮ้ย
ถูกแล้วพี่เสก
เดี๋ยวผมมาร้าน sex toy
เซ็กทอยไม่ใช่แล้ว
เอ้า
นี่พี่เรียกตำรวจให้ผมอีกแล้วเนี่ย
เอาเหรอเอาแล้วพี่ขายอะไรเนี่ย
ขายอาหารครับ
แน่ใจหนูขายอะไรคะ
ขายอาหารดูเสียงก่อนขายอาหารค่ะ
โอ้ย อาหารอะไรซาซิมิอะไรเงี้ยเหรอซาซิมิสดอะไร แบบบนตัวอะไรอย่างงี้ป่ะเป็นอย่างนั้นป่ะ
ไม่เราไม่เสิร์ฟบนตัวครับพี่เสิร์ฟบนจานนี่แหละครับ
เป็นบนจานเหรอ
ใช่ครับ
เป็นร้านอาหารปกติทั่วไปเนี่ยเหรอ
ปกติครับผม
นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างบนนั่นน่ะนั่นน่ะใส่ชุดนักเรียนด้วย
อันนั้น
กำลังเป็นเทรนเลย ฮะ
ตุ๊กตา
ก็ใช่ไงก็เนี่ยผมจะมาซื้ออย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไว้โชว์เฉยๆพี่
โอ้ยตายแล้วทำไม
เราขายอาหารญี่ปุ่นครับ
อันญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับเรา
ชื่อร้านอะไรฮะชื่อร้านอะไร
AV Izakaya ครับ
น่ะชื่อก็บอกอยู่แล้ว โอ้ยเดี๋ยวนะมองเห็นเมนูเนี่ยอะไรฮะเนี่ยอันนี้ดิวโด
อันนี้ขน
ขนมเหรอ
มพี่อันนี้ขนมของร้านเราครับของหวาน
นี่มัน ดิวโดไม่ใช่เหรอครับ
ดิโด้ที่ไหนพี่เหมือนกุญแจ
อ๋อเหรอโอ้ตายแล้ว
อันนี้มันอยู่ที่เราคิดไปเองหรือเปล่า
โอ้ทำไมถึงมาเปิดร้านแบบนี้อ่ะ
เราอยากทำร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับแล้วเราก็มองว่า
อืม
AV เนี่ยคำว่า AV เนี่ย มันก็เป็นญี่ปุ่น
ไม่มันอยู่ในสายเลือดเลย
นี่จริงเปล่า
ไม่ของพี่ไงไม่งั้นจะเปิดงี้ได้ยังไง
โอ้โห ผมว่าพี่ก็ดูพี่เสกเคยดูเปล่า
ดูบ้าง แอบดูแอบดู
<laughs> คือหนัง AV เนี่ยเราเครียดๆเนี่ยมันเป็นทางออกนะเราดูหนัง AV เพื่อให้เราผ่อนคลาย
เพื่อช่วยตัวเองเนี่ย
แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ คุณผู้ชมทางบ้านแล้วแต่พี่
มันก็ต้องอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องอย่างนั้นน่ะ
พี่ดูว่าช่วยตัวเองไหม
ก็ผ่อนคลายไงไม่ปกติผมให้คนอื่นช่วยตลอดเลย
นี่โห ร้านเราเนี่ยก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มาแล้วผ่อนคลาย
มันคืออิซากายะนี่จริงๆมันคือร้านกินดื่ม
ใช่ครับพี่
คือเปิดตอนกลางคืน
เปิดตอนกลางคืนครับ
ก็คือกินดื่มอ่ะกินไปดื่มไปเหมือนร้านเหล้าอ่ะ
อ่า ใช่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 
ร้านเหล้าในของญี่ปุ่น
ถูก
แต่พอมาอยู่เมืองไทย
ใช่
เราก็บิดนิดนึง
บิดหน่อยครับ
แล้วทำไมถึงจะต้องเป็น AV เพราะว่ามันเป็นจุดดึงดูดหรือเป็นจุดขายเหรอ
ตรงนี้ผมมองว่าย่านนี้ครับจริงๆแล้วมันเป็นย่านของอร่อยนะ ร้านดีๆร้านอาหารอร่อยๆเนี่ยอยู่ในย่านเส้นนั่งนิวาสด้านลาดพร้าวเนี่ยเยอะครับพี่
อืม อืมอืม ครับเยอะนะ
แล้วเราก็เลือกว่าเราก็มองว่าทำเลตรงเนี้ยมันน่า จะตอบโจทย์เพราะคนออฟฟิศเนี่ยลูกคือกลุ่มลูกค้าเรา
อืม อ๋อก็คือมันเป็นสไตล์แต่งร้านเฉย
ใช่ใช่ครับพี่มันเป็นสไตล์การแต่งร้านเฉยๆแต่ว่ามีกิมมิคใช่ครับ
ๆแล้วมี ไม่แล้วมีข้างบนไหม
จริงมีครับมีที่นั่งข้างบนชั้นสองก็มีครับพี่
อ๋อสบายไหมสบายไหม
ข้างบนนี่ก็จะลับๆหน่อย
แอบแฝงใช่ไหม
แอบแฝงที่ไหนเราไม่ม
อ้าวเหรออ๋อไม่มีเหรอเพราะเอวีไม่มีสักหน่อยเหรอ
ี พี่ ลูกค้าบางท่านเข้ามาเนี่ยคาดหวังนะอยากจะมาแบบว่า
คาดหวัง ผมยังหวังเลย
หวังอะไรพี่เตก
นี่ไงนี่
หวังอะไรเขามาบริการเฉยๆ
ให้ น้อง ก็ให้น้องเขามาเสิร์ฟไง
อ๋อนี่
เออ
มานี่ตัวท็อปของสาขานี้ตัวท็อปครับพี่
นี่ดูดิ นี่ตัวท็อปเลยเหรอ โดนใครดูดมาคะน่ะ
ตาดีอะเราอ่ะ
ไวตาไว
ตาไวเขาให้มองเครื่องดื่ม
ตาไว อ๋ออันนี้เป็นอะไรฮะอะไรฮะ
อันนี้ welcome drink ฮะอันนี้ เป็นยู
Welcome drink
ชูไห่
เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ไหนนะ Welcome drink เหรอ
welcome drink ครับพี่
ไหนหนูมานี่สิมานี่คนหนึ่งสิ อันนี้อะไรฮะเขาเรียกอะไรฮะ แล้วทำไงพี่ต้องทำไงพี่ต้องอมมันเหรอ หรือยังไง อ๋อใส่กับเครื่องดื่มใส่ยังไงใส่ยังไงเอ้า
ใช่ใช่ใช่ จริงๆคือถ้าสมมติว่า
นี่ทะลึ่งนะเนี่ยเราเนี่ย
ทะลึ่งที่ไหนพี่มันเป็นของมงคล
ไหนทำไมอ๋อประหลัดขิก
ถูก
มีคนเอาไปใช้จริงไหม
ผมไม่แน่ใจนะห้องน้ำว่าเข้านานอยู่
กูว่ามันเย็นมากเลยนะเนี่ย
<laughs> เขาอาจจะร้อนนะเมืองไทยเป็นเมืองร้อน
มันจะรู้สึกยังไงวะนี่คือเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มครับพี่
โอ้ก็มีลูกเล่นแล้ว
มีลูกเล่นครับอันนี้คือเครื่องดื่มของร้านเราก็คือ
โอ้โหไหนอมให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้พี่ผิดผีเขาจะให้ผู้หญิง
อ๋อไม่ได้เหรอ อ๋อเหรอผิดผีนะ แล้วคือเอาให้ลูกค้าเล่น
ใช่ครับ
สนุกสนุกไป
สนุกสนุกถ่ายรูปกันอะไรอย่างนี้
ให้มันเป็นกิมมิคของร้านไป
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วนอกจากเครื่องดื่มแล้วเราจะมีอาหารอีกเยอะเลยไหม
ครับ มีเยอะวันนี้มีคือร้านเราจะมีทั้งครัวร้อนครัวเย็นก็จะมีทั้งพวกยากินิกุพวกปิ้งย่าง
มีพวกอะไรมั่งวันนี้ ครัวร้อนนี่คือเดินเข้าไปนี่แม่งเหงื่อซกเลย
ไม่ติดแอร์โธ่
อ๋อ
พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ครัวร้อนหมายถึงอาหารร้อนอาหารที่ต้องใช้
อ๋อความร้อนถ้าครัวเย็นก็คืออาหารที่เนี่ยอย่างเงี้ยซาซิมิ
ความร้อนใช่ ใช่ซาซิมิ
ซูชิก็มีหมด
มีหมดครับพี่ที่สำคัญเรามีปลาไทย้ด้วยที่นี่
โอ มีปลาไทยด้วย
ใช่ฮะเราไปญี่ปุ่น คุณหากินไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เราใช้ปลาไทยด้วย
แล้วที่นี่ปลาญี่ปุ่นหากินไม่ได้เหมือนกันเพราะเราใช้แต่ปลาไทยอย่างเงี้ย
มีครับพี่
อ๋อมีใช่ไหม
แต่มัน basic ไป
basic ไป
แต่ว่าเราก็เลยวันนี้เราจะกระโชบปลาไทยให้พี่เสกกิน
นี่จริงๆนะแค่ครึ่งดื่มนะก็ไอ้นี่แล้วนะแค่น้ำแข็งเขาก็แบบเฮ้ยมีอะไรแล้วเขามีของนะเนี่ย
มีของเยอะกว่านี้
เดี๋ยวขึ้น เอาต้องขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปดู
มีเปิด AV ให้ดูเลยป่ะหรือไง
AV เนี่ยเดี๋ยวบนหัวพี่นี่แหละครับโทษที คือมาในนี้ก็จะมีเรื่องของกิมมิคแล้วก็จะมีหนังของญี่ปุ่นมาเปิดให้ด้วย
โอ้คือมีโซนข้างใน indoor outdoor ก็มี
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับ
คือนั่งได้หลายโซน
ใช่ใช่ใช่สำหรับคนที่อยากจะแบบส่วนตัวหน่อย
โอ้ โอเค
พาของพาห่อข้าวมากินเอง
ที่นี่ไม่ห่อให้ด้วยมีไหมไม่ครับไม่มีฮะ
ไม่ห่อไม่ พกมาเองดีกว่า
ผมเองดีกว่านะ
ได้ได้ได้
ขึ้นข้างบนดีกว่านะ
ได้ครับพี่ได้ครับพี่เสก
ดีกว่าเฮ้ยไปข้างบนดีกว่าน่าสนุกเว้ยร้านนี้เว้ย
เด็กๆพาพี่เสกขึ้นหน่อยครับผม้
โอ หลายคนเลยนะ
พยุงหน่อยพยุงหน่อย
มีลิฟต์ไหมคะมีลิฟต์ไหม ไม่มีเลยเหรอพี่อยากขึ้นชั้น7เลยอะอะไรเงี้ยมีไหมคะ โชคครับร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ร้านนี้เปิดได้ประมาณ1 ปีครึ่งได้ครับปีครึ่ง
1 ปีครึ่งได้อันนี้มันคือข้าวหน้าหอยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็น signature ของทางร้านเราครับ
โอ้แล้วนี่ก็อย่างอื่นก็เนี่ยปิ้งย่างซาซิมิก็มีหลายอย่างนะอันนี้นี่ไม้หนึ่งประมาณเท่าไหร่
ใช่ เริ่มต้นที่39 บาท
39 บาทเองเหรอ
จนไปถึงหลัก200ก็มี
ก็คือไม้ละใช่ไหม
ไม้ละครับ
200ก็มีแล้วอย่างอื่นอะอย่างเงี้ยคือปลาอะไรฮะ
ตะมะครับเป็นปลาไทย
ปลาอะไรนะ
ปลาไทยปลาตะมะชื่อตะมะ
ปลาตามะ
ใช่ครับผมก็คือเราขายแบบยกตัวครับลูกค้ามาสั่งเป็นตัวแล้วก็ทำได้2เมนูอะไรเงี้ยครับ
โอ้ นี่เท่าไหร่อ่ะ
599หรือ699เนี่ยครับ
599 699ผมควรจะกินอะไรก่อนดี
เปิดลิ้นด้วยแบบพวกปลาไทยก่อนไหมเปิดลิ้นหน่อย ตกใจทำไมพี่เสก
มาแต่เมื่อไหร่ น้องยูมิโกะ
<laughs> นามิจัง
นามิเหรอ
นามิจังฮะ
โอ้โหนี่นิ้วนี่จะทิ่มตากูหรือจะทำอะไร
<laughs> ลูกค้าตนเนี่ยทำนิ้วหักหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหน้องนี่นิ้วเขเลยนะคะ น้องอะไรนะ
นามิจัง
นามิจังแล้วนั่นนะฮะชื่ออะไรจังคะ ส้มจัง ส้มจังเขียวหวานไหมล่ะ
<laughs> น้องๆเราก็จะมี
<laughs> ส้มไทยไง
อ๋อส้มไทยส้มเขียวหวาน
เขียวหวานไทย
ใช่ครับ
อ้าว นามินี่หันมือไปหน่อยได้ไหมโอ้โหดัดไม่ได้ด้วย
ได้ไม่ได้เป็นแข็งครับ
อันนี้ของจริงใช่ไหม
ของจริงครับเป็นตุ๊กตายางของจริงเรานำเข้ามาที่จากญี่ปุ่นเนี่ยแหละฮะ
โอ้ตัวเท่าไหร่อย่างงี้
40,000ฮะผมไปต่อมาแล้วจริงๆเป็นของสะสมของเราครับ
เหรอ
ใช่ของผม
ใช้ยังอ่ะ
บางตัวก็ใช้แล้วบางตัวก็ยังไม่ใช้
น่ะเห็นไหม โอ้แล้วใครจะไปใช้ต่อล่ะดูดิดูตรวจฟันหน่อย <laughs> ฟัน ฟันน้องเฮ้ยมันเล็กไปหรือเปล่าวะ ปากน้องเขามันเล็กไป
เออ พี่จะเอาเอ้ยเขาเอาไว้ทำอะไรแล้วพี่ก็ใช้ถูกวิธีดิ
เอ้า
เออพี่
ก็ดูว่าฟันเนี่ยปากเขาเล็กอย่างนี้นะฟันเขาจะเล็กแค่ไหนอยากรู้นี่เริ่มเหนียวแล้วน้องก็เริ่มเหนียวนะหลายปีแล้วเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ปีกว่าตรงนี้อยู่ตั้งแต่เปิดร้านครับ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าโดนความร้อนใช่ไหมเนี่ยโดน
โดนทั้งความร้อนโดนทั้ง
นี่ตัวเริ่มเหนียวแล้วนี่ใครดูดเนี่ยฮะคราบพวกเนี้ย
ใช่ แสงแดดแผดเผาเนี่ยแหละฮะ
อ๋อเหรอไม่ใช่ลูกค้าหรือว่าพนักงานในร้านเด็กเสิร์ฟพ่อครัวอะไรเงี้ยเอาไปแบบ
ใช่ใช่ใช่ ไม่แน่ใจ กลัวอยู่เหมือนกันฮะ
ใหญ่ไหมน่ะใหญ่ไหมขอโทษนะไม่ผมดูว่าเสื้อเนี่ยมันคับไหม โอ้เฮ้ยคือ
อ๋อ ได้ไหมสัมผัสได้ไหมฮะ
ไม่ได้นะมันตึงมาก นี่ร้านอาหารใช่ไหมเนี่ย
ร้านอาหารครับร้านอาหารครับ
มีถอดบนถอดล่างไหม
ไม่มี
เอ้าอันนี้นี่กินก่อนอันนี้ก็เหมือนเลย
เหมือนอะไรกับพี่
นี่อะไร รู้
ไม่ใช่นี่หมูพันไบโอบา
เอ้า อ๋อหมูพันไบโอบะเหรอ
ใช่ใช่ไอ้
โอ้อย่างนี้ไม้เท่าไหร่อย่างนี้
69ครับ69 บาท
69 บาท
ใช่ใช่
ลองดู
อันนี้เพิ่งย่างมาเลย ได้ไหม
ไม่ได้เลยนี่อะไรหมูกรอบเหรอ
อันนี้เหรอครับใช่ครับสามชั้นย่าง
สามชั้นย่าง
ใช่ใช่ครับ
แล้วนี่พวกนี้เป็นพวกหมูแล้วนี่ก็เป็นไก่
เป็นหมู เป็นไก่ครับไก่ย่างตูดไก่ตูดไก่ร้านเราอร่อยนะพี่
เหรอ
พี่กินตูดปะ หรืออัดอย่างเดียวหรืออัดอย่างเดียว
เนี่ย กูไม่พูดอะไรแต่ก็มีคนแบบพยายาม
<laughs> อ๋อ
จะให้เข้าเรื่องเงี้ยนะแล้วนี่อะไรฮะทำไมแยกมาไม้เดียวอ่ะ
เออ อันนี้เป็นสันคอไก่เนื้อคอไก่มีน้อยแต่ตัวหนึ่งจะมีน้อย
เหรอ
ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้มาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้จะเป็น79ครับเป็นเนื้อสันคอไก่
ของข้อไก่
ใช่ครับ
นี่ผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้
ใช่ใช่ ไอคลิปปลากระเบนทอด
บอกกระเบน
ไอเป็นย่างอ่ะฮะครับผม
เอาแล้วนั่นอะไรคะหนู
อันนี้เป็น signature อันครับ
อะไรน้ำส้มอะไรฮะ
สลัดมันฝรั่ง
แล้วทำไมมันรูปนี้อะคะ
รูปอะไรพี่มันก็รูปปกติ
รูปอะไรน้องส้มรูปอะไรอันไหนพูดที่รูปอะไร
ปลาหมึกค่ะ
เกิดที่ไหนอ่ะ รูปอย่างนี้รูปปลาหมึกอ่ะ
รูปปลาหมึกแล้วพี่ว่ารูปอะไรพี่เสกว่ารูปอะไร
ใช่พี่พูดจริงๆเหรอ
เอาพูดจริงๆพูดเลยเวลาเรามาร้านเราเนี่ยเราคุยเรื่องเพศกันง่าย
ชื่ออะไรนะ
โจ้ครับ
นั่งไกลๆหน่อย
ทำไม
กูกลัว
ว่าแล้วพี่ผม
มานั่งข้างกันแล้วบอกพูดเรื่องเพศกันง่ายเฮ้ย
ผู้ชาย หมายถึงว่ามาเลยเนี่ยแบบว่าเอ้ยเรื่องเพศเนี่ย
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนกันได้พูดกันได้ใช่ใช่
คือสื่อสารกันได้ พูดกับใครพูดโต๊ะนู้นได้ไหม
ได้บางคนเขาก็แลกเปลี่ยนกัน
หืม
ก่อนจะแลกไลน์แล้วค่อยแลกลิ้นทีหลัง
เห็นไหมกูว่าร้านนี้แม่งแฝง มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะไอคนที่แบบทะลึ่งทะลึ่งอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเปิดกี่โมงปิดกี่โมงฮะ
ที่นี่เปิดประมาณ5 โมงเย็นครับแล้วก็ปิดตี 1
นี่หนึ่ง
ครับผมแต่บางทีลูกค้าก็นั่งก็ไหลได้ครับที่นี่ไม่เคยไล่ลูกค้าครับ
เอาต้องอาหารนี่เราก็มีซูชิ
อันนี้เป็นซูชิปลาไทยครับพี่
ผัดไทยแล้ว
ใช่อันนี้เป็นปลาไอเปี๊ยะอ่าฮะ
ลองชิมหน่อย
คือพวกนี้เป็นปลาที่ทำอาคิจิเมะมาแล้วเป็นปลาที่
ซูชิแม่ก็คือไปเดินเลือดออกอ่ะ
ใช่ใช่ครับมันก็เดี๋ยวนี้คนไต่เรือเขาฉลาดเขาเก่งแล้วครับเขาทำปลาให้มันมีมูลค่าเพิ่ม
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวิธีการและก็เทคนิคของคนญี่ปุ่นมันช้านานแล้วล่ะแต่คนไทยก็เริ่มที่จะไปเรียนรู้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
YouTube เองหรือว่าการแลกความรู้กันเนี่ยมันก็ดูได้จากโซเชียลเยอะแยะเลยอ่ะ
อืม ใช่
ลองปลาไทยหน่อย
อ่าฮะ เป็นไงครับพี่ ดีไหมดีไหม
ดูเนาะ
จริงๆอันพี่นี่เหรอ เอาขึ้นดิ
เนื้อก็หวานนะ
อ่าฮะใช่ครับ
แล้วก็ นี่ตัวหนึ่งนี่ครึ่งโลได้มั้งเนี่ยเกินครึ่งโลนะ
ตัวหนึ่งเนี่ยสมมติว่าลูกค้ามาเนี่ยครึ่งหนึ่งเราทำซาชิมิอีกครึ่งหนึ่งบางทีมาทำแร่บางได้
อีกครึ่ง อ๋อแร่บางก็กินได้สองแบบ
ใช่ 599บางที 699 อย่างเงี้ยก็
เฮ้ยไม่แพงไม่แพงไม่แพง
ใช่ครับมันได้สองเมนู
ไม่แพงหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมร้านเขาก็ต้องมีบรรยากาศ
อืม
มีทุกสิ่งทุกอย่างให้มึงแดกอ่ะถ้ามึงจะแดกฟรีมึงก็ไปทำแดกเองมึงก็ไปตกเอา
เออ
อันนั้นน่ะอย่าเสียเวลาไปอธิบายพวกเฮี้ยนี่
อ่า
มันเสียเวลาชีวิต
เนี่ยผมรักพี่ตรงนี้เลย
เข้าใจป่ะ เพราะว่าคนที่แม่งพยายามจะไม่เข้าใจอ่ะ
แต่ผมก็ไม่กล้าพูดไง <laughs> อ่า
อธิบายไปก็เท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือร้านทุกร้านเขามีต้นทุนอาหารของเขา
อือฮึอือฮึ
ต้นทุนในการตกแต่งต้นทุนจ้างพนักงาน
ครับ
ไหนน้องยูมิจะต้องมานั่งให้มึงดูอีกเนี่ย
อืม
มึงคิดดูว่ามันเป็นเงินทั้งนั้น
<laughs> นี่น้องผมนี่พนักงานผมที่ร้านมี7ชุดนะฮะพนักงานร้านผมมี7ชุด
แม่ง วันละชุด
วันละชุดเปลี่ยนไม่ซ้ำกัน
มีกี่คน
สาขาละ8คนพนักงานเสิร์ฟ
อ๋อมีสาขาด้วยเหรอ
มีสาขาครับมี2สาขาครับ
ที่ไหนมีฮะมีที่ไหน
มีอีกสาขาที่ริมถนนตรง BTS สะพานควายครับทางขึ้น BTS เลย
คือตรงนั้นนี่แม่งแหล่งเลยนะ
ครับ ตรงนั้นนี่เรียกว่าแหล่งขย่มเลยฮะ ใช่
รูดเสาเลย
โอ้ยเคยไปเลยเนี่ย
เคยขับผ่าน
อ๋อ
ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับประเทศไทย
ใช่ใช่
เฮ้ย จะมีร้านแบบเนี้ยแล้วก็เติมนั่นแต่งนี่เข้าไปมันดูมีสีสันดี
อือฮึ ใช่ครับแต่บางคนถ้าเป็นยุคเจนสูงกว่าเราเนี่ยเขาจะอาจจะไม่เข้าใจซึ่งบางทีเราก็พยายามสื่อสารอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางคนถ้าเป็น
นะ ไม่มันแล้วแต่เขา
พ่อแม่ อืม
ก็จะมีร้านประจำเขาอะไรไปก็แล้วแต่ของเรามันก็เป็นอีกแนวมึงเป็นทางเลือก
อือฮึอือฮึครับ ใช่ใช่ ครับเป็นทางเลือกครับใช่ครับ
ให้กับลูกค้าแล้วกัน
อืม
อาจจะเบื่อจำเจ
อ่าฮะ
ไปนั่งร้านอาหารปกติแต่ว่าลองมานั่งร้านนี้บ้างก็ไปร้านอื่นบ้างมันก็ช่วยเศรษฐกิจของประเทศเหมือนกัน
ครับ ใช่ โอ้ขอบคุณมากใช่พูดดี
ก็เบื่อก็
ครับ
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไปใช่ครับ
เดี๋ยวกลับมาใหม่ถ้าเขาชอบเราก็กลับมาใหม่
แต่จริงๆบางคนลูกค้าผมเนี่ยตอนแรกผมเปิดเนี่ยก็กะว่าเป็นลูกค้ากลุ่มคนทำงานคนโตแล้วหน่อยแต่เดี๋ยวนี้แบบลูกค้าเด็กๆพาลูกเล็กเด็กแดงมาได้นะร้านผมได้ครับเขามองเรื่องเพศไม่น่าเกลียดครับ
ได้ใช่ไหม ไม่น่าเกลียดใช่ไหม ทำไมกรณีแบบแม่พาลูกมากินเหมือนครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่ลูกกินได้
ตอนแรกผมมาผมบอกว่า มาครับมากินได้ครับเพราะว่าเรา
มันไม่ได้มีอะไรสื่อที่มันเป็นลามกแบบนั้นอันนี้เขาเป็นแค่สไตล์การตกแต่งร้านหมูยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่ใช่ ยังพี่
ไหนน้องต้มบีบมะนาวพี่หน่อยสิ
ขอท่าให้มันบีบถ้าบีบที่เราประจำหน่อย
ไหนมีข้าว
นี่ลูกค้าติดเขาประจำเลยนะใช่ฮะคนนี้นี่แบบ
เหรอ ได้ทิปวันละกี่หมื่นคะ
ได้ทิปเป็นหมื่นต่อวันแต่ร้านขายไม่ได้เลยนะลูกค้ามาจีบอย่างเดียว
น่าเห็นไหม คือแม่งให้เด็กพนักงาน
เออให้เด็กพนักงาน
แม่งไม่สั่งร้านแดกเลย อันนี้เป็นกุ้งอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกุ้งคาวาทอดกรอบค่ะ
กุ้งคาวา
ใช่ครับ
คาวาอิป่ะคะ
ถ้าคาวาอิจะหมูแล้วค่ะ
นี่ไง
คาวาอิคาวาอิเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
มีลูกอ้อนเรามีลูกอ้อนเรา train มาหมดแล้ว
มันเป็นสไตล์เขา
สไตล์เขาครับ
สไตล์เขากวนๆหน่อย
มีหลายหลายแนวถ้าเป็นลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นก็จะชอบแนวนี้ถ้าเป็นลูกค้าแบบสูงวัยหน่อยก็จะชอบแนวนี้ครับผมแต่
น้องชื่ออะไรนะ
เจดครับ
เจดมองว่ามันเป็นอะไร
เป็นสลัดมัน potato
นี่
เอาไม่ใช่มองว่ามันเป็นอวัยวะอะไรเป็นสัตว์ประเภทไหนอะ
กระจูเล็กค่ะ
นะ
เห็นไหม
ไอ้ส้ม
เออไม่
ปลาหมึกบ้านมึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เมื่อกี้มันบอกเป็นปลาหมึกมีอะไรที่มันหน้าตาอย่างนี้อีกนอกจากไอ้นี่กับน้ำแข็งน่ะ
มี เค้กวาฟเฟิลเป็นของหวานครับ
มีเหรอ
มีเค้กมีของหวาน
นี่เสร็จหรือยังเสร็จยัง
กำลังทำค่ะ
กำลัง
พอกำลังทำ
ลองกินก่อนลองกินมันบดก่อนฮะ
มันบดนะ
มันบดของเราร้านเรา ใช้สลัดบด
ทำไมฮะ ทำไมแบบ
เดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าเฮ้ยทำแต่อย่างเงี้ย
อ๋อ
มาขายลูกค้าเปล่า
เออ
อันนั้นกินได้มันอร่อยหรือเปล่า
อ๋ออยากให้รู้ว่ามันกินได้ไหมที่นี่ก็เน้นสนุกสนานเนาะเปิดเพลงฟังไป
อย่างเงี้ย ใช่ใช่เฮ้ยมัน ใช่ใช่ อันนี้ก็เหมือน
หมอยแหละ
เอ้ย <laughs> สาลาย
อ๋อกูก็พูดตรงไปหาเอ้ย
คุณ
เขาคิดแหละคือน้องเขาบอกกูจูเล็ก พูดการพูดอ่ะกูไม่ได้พูดเลยนะ
เออ
น้องพูดเองเลย
เออ
ไปได้
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
อันนี้เหมือนอะไรฮะ
หอยค่ะ
อ๋อ
เหมือนกันค่ะ
เหรอเราอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่โหคุณ
เห็นไหม
เออ บ้า
พูดเองนะกูนั่งเฉยๆ
ก็พี่ส่งมาให้ผมอย่างนี้
กูนั่งเฉยๆว่ากูไม่ได้นะกูไม่พูดหยาบเลย
เออ
วันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งแดกกันต่อนะครับแล้วก็ร้านนี้ก็อยู่ตรงไหนนะ
สาขาที่1นะครับอยู่ตรงลาดพร้าว71ครับเข้ามาในซอยนะครับจนถึง3แยกก็จะเจอร้านอยู่ตรงหัวมุมครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งพูดได้ไหมฮะ
พูดเลยฮะพูดเลย
ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อยก็คืออยู่ตรงทางขึ้น BTS นะฮะสะพานควายเลยตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลครับ
นั่นก็เปิด5 โมงเย็นเหมือนกัน
เปิดเหมือนกันครับ5 โมงเย็นถึงตี
อาหารเหมือนกัน
1 อาหารเหมือนกันครับ น้องๆน่ารักเหมือนกันครับ
เหรอ
จะให้คัดมาแล้วพี่ผมไม่ได้เอานะเรื่องวุฒิการศึกษานะคัดหน้าตาร้านผมอ่ะ
เขาตาเลย
ใช่
นี่อะไรไหนนี่อะไรไหนหนูมานี่ดิ
นวลครับชื่อนวล
นี่ดิ นว
นวล
ลอันนี้คืออะไรคะ
เค้กวอฟเฟิล
ไม่นี่หน้าตามันเหมือนอะไรคะเนี่ย ฮะนวล มันเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนอะไร เมื่อกี้เขาบอก
ไม่ออก
คิดไม่ออกเมื่อกี้ผู้จัดการเขาบอกอันนี้กระจูเล็กอันนี้อะไรกระจูใหญ่อะ หรือไง หนู
อ่า
อ่ะอมเอ้ยกินเอ้ย
โอ้ยกินฮะไม่ได้ไว้อมกินให้ถูกด้วย
กิน เอากินเลยค่ะกินเลยกินเลย ร้านนี้โอ้โหไอ้ส้ม โอ้ยตายแล้วฮะ
อ่า
ไปเถอะก่อนที่กางเกงกูจะเปียก ไปแล้วสวัสดีครับ <laughs>
น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ ต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำพี่ลง